ทำความรู้จักโปรแกรมวิเคราะห์คีย์เวิร์ด Ahrefs ดอท คอม โปรแกรมตาทิพย์แห่งโลกออนไลน์ สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ในบทนี้ได้แก่ ข้อ หนึ่ง ทำความรู้จักเครื่องมือวิเคราะห์สถิติชื่อดังต่างๆบนโลกออนไลน์ ข้อ สอง รู้จักภาพรวมและความสำคัญของโปรแกรม Ahrefs ดอท คอม และข้อ สาม เข้าใจฟังก์ชันการใช้งานที่ใช้บ่อยของโปรแกรมนี้ โปรแกรมวิเคราะห์คีย์เวิร์ดนั้นมีความจำเป็นต่อการทำเว็บไซต์ให้ติด Google อย่างมากนะครับ หากปราศจากโปรแกรมเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนการเดินทางไกลโดยไร้เข็มทิศ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้โปรแกรมนี้ในระดับลึก ผมอยากจะขอพาทุกท่านไปรับทราบถึง สาม ทัศนคติอันเป็นกฎเหล็กในการใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ไม่มีเครื่องมือตัวไหนสมบูรณ์แบบ โปรแกรมวิเคราะห์คีย์เวิร์ดแต่ละยี่ห้อจะมีจุดเด่นและจุดด้อยแตกต่างกันไป ไม่มีเครื่องมือตัวไหนที่จะได้ดั่งใจคุณทุกประการ รวมไปถึงตัวเลขและสถิติที่แสดงผลในแต่ละเครื่องมือก็อาจแตกต่างกันไปบ้าง ขอจงใช้เครื่องมือเป็นไกด์นำทาง และจงพร้อมที่จะปรับประยุกต์การใช้งานตามสถานการณ์อย่างยืดหยุ่นของคุณเองนะครับ ข้อ สอง สถิติที่แม่นยำที่สุดคือสถิติจากเว็บไซต์ของคุณเอง สถิติในที่นี้หมายถึงการใช้ Google Analytics Tracking Code ที่ฝังไว้ในเว็บไซต์ของคุณ ยกตัวอย่างเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพ นี่คือโปรแกรมวิเคราะห์คีย์เวิร์ดยี่ห้อ similarweb ดอท คอม โปรแกรมตัวนี้รายงานว่าเว็บไซต์ CEO Channels มีจำนวนผู้เยี่ยมชม สองแสนสี่หมื่นหกพัน ครั้งในเดือนที่ผ่านมา แต่เมื่อไปดูใน Google Analytics ซึ่งอันนี้เป็นโค้ดที่ฝังไว้ในเว็บไซต์ของ CEO Channels โดยตรง จะพบว่าเว็บไซต์มีจำนวนผู้เยี่ยมชมสูงถึง สี่แสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Unique Visitor และคิดเป็น หกแสน กว่า Page View ในเดือนที่ผ่านมา ถามว่าทำไมตัวเลขจึงต่างกันขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่าผมมีการย้ายโดเมนนั่นเองครับ เมื่อย้ายโดเมนแล้วทุกอย่างก็เหมือนเริ่มต้นใหม่ และรายงานต่างๆต้องค่อยๆเริ่มสะสมกันใหม่ ดังนั้นนะครับ รายงานจากเครื่องมือวิเคราะห์คีย์เวิร์ดตัวอื่นๆนั้น มันจะไม่เรียลไทม์เท่ากับ Google Analytics ที่อ่านจากเว็บไซต์โดยตรง ข้อมูลเหล่านี้จะมี delay นะครับ ทำให้ตัวเลขนั้นแตกต่างกันค่อนข้างมาก และอาจจะใช้เวลาอีกประมาณ สองถึงสี่ เดือนกว่าที่ตัวเลขจะเริ่มหมุนเข้าที่เข้าทาง และสะท้อนตัวเลขที่แท้จริง ดังนั้นหากโปรแกรมวิเคราะห์คีย์เวิร์ดใดๆ ให้ข้อมูลเว็บไซต์ของคุณที่ดูผิดปกติมากเกินไป ขอให้ทำการตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่งประกอบกัน และให้ยึดข้อมูลจาก Google Analytics เป็นหลัก โดยหมายเหตุนะครับ Google Analytics นั้นจะใช้ดูสถิติเว็บไซต์ที่คุณเป็นเจ้าของเท่านั้นนะครับผม แต่ว่าคุณไม่สามารถดูเว็บไซต์คนอื่นได้ การจะดูเว็บไซต์คนอื่นนั้นก็คือจะต้องอาศัยเครื่องมือวิเคราะห์คีย์เวิร์ดที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ในการดูนะครับ แต่อย่างไรก็ดีความแตกต่างอย่างสุดโต่งแบบเมื่อสักครู่นี้นั้น ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้บ่อยจนเกินไปนะครับ และข้อสุดท้ายข้อ สาม เกือบทุกเครื่องมือมีแนวคิดการใช้งานพื้นฐานคล้ายกัน หากคุณสงสัยว่าถ้าไม่ใช้โปรแกรมตามที่คอร์สนี้แนะนำจะได้หรือไม่ คำตอบคือได้แน่นอนครับ ความรู้ที่คุณได้จากคอร์สนี้เป็นความรู้ในระดับ Foundation หรือว่าเป็นรากฐาน เป็นแก่นของความรู้ โดยคุณสามารถนำความรู้อันเป็นรากฐานนี้ไปประยุกต์ใช้ทำงานได้กับเครื่องมือประเภทเดียวกันทุกชนิดบนโลกนี้ตามที่คุณต้องการเลยครับ และตอนนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับไปทำความรู้จักกับเครื่องมือสถิติและการวิเคราะห์คีย์เวิร์ดยอดนิยมบนโลกออนไลน์นะครับ โดยวันนี้ผมจะมาแนะนำ สี่ เครื่องมือก็คือ Google Keyword Planner SimilarWeb Ubersuggest แล้วก็ ahrefs dot com ซึ่งเป็นพระเอกของเรานะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปแนะนำวิธีในการค้นหาเครื่องมือนะครับ เนื่องจากมันมีหลายยี่ห้อมากๆนะครับ บางคนอาจจะอยากทดลองใช้ยี่ห้ออื่นนะครับ มันมีวิธีหายังไงนะ ง่ายๆนะครับ เข้าไปที่ google dot com นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Ahrefs Alternative นะฮะ หรือว่ายี่ห้อเครื่องมือตัวไหนก็แล้วแต่ก็ได้นะครับ แล้วตามด้วยคำว่า alternative แล้วก็กด enter นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นบทความประมาณนี้ครับ สิบเก้า Ahrefs Alternative เอ่อ ยี่สิบสอง Affordable Ahrefs Alternative นะครับ ถ้าเกิดใครใช้เครื่องมือตัวอื่นนะครับ ก็แค่เปลี่ยนด้านหน้านะครับ เป็นชื่อเครื่องมือของคุณนะฮะ ที่คุณใช้อยู่ แล้วก็พิมพ์ alternative แบบนี้นะครับ อย่างเช่น วันนี้ใครใช้ Google Keyword Planner อยู่นะครับ ก็แค่ทำแบบนี้ครับ แล้วก็กด enter ครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น list เลยนะฮะ ก็ เอ่อ ยี่สิบห้า best alternative to Google AdWords Keyword Tool อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็นี่คือวิธีค้นหาเครื่องมือตัวอื่นที่คุณอยากจะทดลองใช้ ทีนี้มาถึงการแนะนำเครื่องมือ สี่ ตัวนะครับ ก็ตัวแรกเป็น Google Keyword Planner นะครับ อันนี้เป็นตัวแรกที่นำมาแนะนำก็เพราะว่าข้อแรกนะครับ คือมันเป็นของ Google แล้วก็ข้อสองครับ มันฟรีนั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่สะดวกนะฮะที่จะลงทุนกับเครื่องมือนะครับ ก็สามารถใช้ Google Keyword Planner นะฮะได้เลยเพราะว่ามันฟรีนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมอาจจะไม่ได้มาสอนวิธีใช้นะครับ แต่ว่ามาแนะนำว่าเออมันเป็นตัวแรกที่คุณสามารถเริ่มต้นใช้ได้นะครับ แล้วก็ ไปที่เนี่ยครับ Keyword Planner แล้วก็คลิกก็จะมาที่หน้านี้ แล้วก็แค่ sign in เข้าไปนะฮะมีบัญชี Gmail sign in เข้าไปได้เลย แล้วก็ไปสร้าง Account แล้วก็เริ่มต้นใช้งานนะครับ ง่ายๆ ภายในประมาณ ห้า นาทีนะครับ ทีนี้เนี่ยวิธีใช้งานนะครับ อย่างที่บอกคือตัวนี้มันเป็นตัวที่ basic แล้วก็มีคนสอนวิธีใช้อยู่มากมายไปหมดนะครับ ในเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตใน YouTube นะครับ มีคนสอนเต็มไปหมดเลย ก็อย่างอันนี้นะครับ บทความนี้เขาก็สอนวิธีใช้เหมือนกัน Backlinko นะครับ backlinko dot com slash google keyword planner ตรงๆตัวเลยนะครับผม ก็เขาสอนวิธีใช้นะสำหรับเครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ผมใช้ในช่วงแรกๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมก็เลิกใช้ไปหลังจากที่เว็บไซต์เนี่ยมันเริ่มแบบมีการเติบโตแล้วก็มันมีความจำเป็นที่จะต้องแข่งขันอย่างสูง <laughs> ก็เลิกใช้ไปนะครับ ด้วยเหตุผลหลักๆนะครับ ก็คือว่าตัวของสถิตินะครับ มันกว้างเกินไปนะครับผม มันกว้างเกินไป เป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ก็อย่างเช่นถ้าเกิดเราเข้าไปทำการวิเคราะห์คีย์เวิร์ดนะครับ สมมุติว่าเราพิมพ์คำว่า blue t-shirt เนี่ยฮะผลลัพธ์การค้นหาโดยเฉลี่ยต่อเดือนที่ทางเครื่องมือตัวนี้มันนำมารายงานนะฮะ มันกว้างเกินไป หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะคำว่า blue t-shirt คือช่วงตัวเลขมันกว้างเกินไปจนกระทั่งผมไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่า เอ้ย แล้วตกลงคีย์เวิร์ดเนี้ยคนหาน้อยหรือเยอะ คือถ้าเป็น หนึ่งหมื่น เนี่ยมันเยอะ แต่ หนึ่งพัน เนี่ยมันน้อย แล้วผมไม่รู้ว่าตกลงมันคือตัวเลขไหนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าว่าเราลองมาใช้โปรแกรมที่เป็นโปรแกรมพรีเมียมนะครับ อย่างเช่น ahrefs dot com อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าพอเราวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับ รายงานมันขึ้นมาเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะครับ ก็คืออย่างกรณีของ Blue T-shirt เนี่ย Search Volume อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครั้งต่อเดือนเท่านั้นนะครับ ในขณะที่ใน Google Keyword Planner เนี่ยมันบอกว่า หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น ดังนั้นจะเห็นเลยว่าตรงนี้ครับมันมีผลต่อการตัดสินใจ <laughs> ในการทำงานค่อนข้างมากนะครับ คือถ้า หนึ่ง เก้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น เนี่ยคือมันมันเยอะไง แต่ว่าถ้า หนึ่งพัน ถึง สองพัน เนี่ยมันน้อย แล้วถ้าเกิดว่าผมเลือกลงไปว่าจะทำ Blue T-shirt นะครับ แต่ปรากฏว่าคนหาแค่เดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อย่างเงี้ย มันก็ไม่โอเคแล้ว มันมันน้อยจริงๆนะฮะสำหรับผมนะ และนี่เป็นเหตุผลนะครับที่ผมก็เลิกใช้ตัวของ Google Keyword Planner ไปนะครับผม แต่ก็คือเคยใช้ในช่วงแรกนั่นเอง ช่วงที่เริ่มต้นทำงานนะครับ ต่อมาครับ อันนี้มีชื่อว่า similar web dot com นะครับ ก็เป็นโปรแกรมวิเคราะห์คีย์เวิร์ดที่ถือว่าละเอียดนะฮะ ละเอียดแล้วก็ดีทีเดียว แต่ว่าอันนี้จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญต่อเดือนนะครับ ราคาถือว่าสูงทีเดียว แล้วก็อันนี้เขาให้ใช้ฟรีนะฮะ มันจะมีเวอร์ชันใช้ฟรีด้วย ซึ่งเวอร์ชันฟรีเนี่ยก็คือจะมีข้อจำกัดต่างๆ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ แต่สาเหตุที่ผมใช้นะครับ ก็เพราะว่ามันสามารถที่จะวิเคราะห์ traffic ทั้งหมดเลย แหล่ง traffic ทั้งหมดของแต่ละเว็บไซต์ ซึ่งโปรแกรมวิเคราะห์คีย์เวิร์ดทั่วๆไปนะครับ โดยมากเขาจะวิเคราะห์เฉพาะ Organic Search Traffic นะครับ หรือว่า Traffic ที่มาจาก Search Engine แต่ว่า SimilarWeb เนี่ยเขาวิเคราะห์ให้หมดเลยว่ามาจากช่องทางไหนบ้าง โดยวิธีใช้งานฟรีนะครับ ก็คือต้องสร้าง Account โดยคุณต้องใช้อีเมลที่เป็นอีเมลบริษัทนะครับ หรือว่าอีเมลที่มีการจดโดเมน คือพวก Yahoo Hotmail Gmail ใช้ไม่ได้นะ คือจะสมัครเนี่ยต้องใช้อีเมลที่คุณจดโดเมนเท่านั้นนะครับ โดยฟังก์ชันที่เราจะใช้นะครับคืออันนี้ครับ เป็นเว็บไซต์ Analysis แล้วก็ Web Performance นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการที่เราสามารถที่จะดูสถิติสูงสุด ห้า เว็บไซต์รวมทั้งของเราด้วยนะครับ ห้า เว็บไซต์นะ อันนี้สำหรับเวอร์ชันฟรีนะ ดูได้ ห้า เว็บไซต์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เมื่อดูเนี่ยคือดูอะไรนะครับ มันก็จะบอกว่าอยู่ global rank เท่าไหร่ country rank เท่าไหร่นะครับ total visit ก็ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นจำนวนของ visitor ในเดือนล่าสุดนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าของผมเพิ่งจะย้ายโดเมนนะ เพิ่งจะย้ายโดเมน ฉะนั้นข้อมูลตรงนี้จะไม่ตรงนะครับ ข้อเท็จจริงคือ traffic มัน สี่แสน นะครับ สี่แสน กว่าสำหรับ CEO Channels แต่ว่าข้อมูลเนี่ยยังไม่อัปเดตนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะอยู่ที่ สองแสน กว่านะครับ เป็นผลจากการที่เพิ่งจะย้ายโดเมนมานะครับ แต่ว่าเจ้าอื่นก็น่าจะเข้าที่เป็นส่วนใหญ่แล้วล่ะ อย่าง The Standard ก็ สอง ล้านกว่า Marketing Oops ก็ล้านหกนะครับสำหรับเดือนล่าสุด ทีนี้ไฮไลท์คือตรงนี้ครับ มันจะบอกว่ามาจากที่ไหนบ้าง มี direct traffic ก็คือเข้าเว็บไซต์โดยตรงเลย คีย์ชื่อเว็บไซต์เข้าเบราว์เซอร์โดยตรง email traffic referral social organic search ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็มี traffic จาก organic search กันทั้งนั้นนะครับ paid search นะครับ แล้วก็ display ad ก็รู้สึกจะไม่ไม่มีกันเลยเนาะตรงนี้ ก็ส่วนมากก็จะมาจาก organic search กันนะครับ ก็คือพวกเราเนี่ยก็มุ่งเน้นนะครับในการทำเว็บไซต์ให้ติด Google กันทั่วหน้าเลยครับ และก็มาถึงโปรแกรมตัวที่ สาม นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Uber Suggest นะครับ อันนี้จะเป็นของทางเว็บไซต์ neilpatel dot com นะครับ neilpatel dot com slash uber suggest นะครับ โปรแกรมวิเคราะห์คีย์เวิร์ด Uber Suggest นั้นเป็นโปรแกรมที่ใช้ฟรีนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าให้ใช้ฟรีได้นานแค่ไหน คือผมเคยใช้แล้วใช้ไปสักพักเนี่ยจู่ๆมันก็บอกว่าหมดโควต้าแล้วคุณต้องจ่ายเงิน อย่างนี้เป็นต้น <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าเขาให้ใช้ฟรีได้นานแค่ไหน แต่ที่รู้ๆก็คือโปรแกรมนี้ราคาค่อนข้างถูกนะครับ ถือว่าจัดว่าถูกนะเมื่อเทียบกับโปรแกรมวิเคราะห์คีย์เวิร์ดเจ้าอื่นๆนะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าบาทนะ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะฮะอ่ะเริ่มต้นนะครับที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับสำหรับ Individual นะครับ แล้วก็ Business ก็ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท แล้วก็ Enterprise คือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน โดยความแตกต่างก็คือปริมาณของโปรเจกต์ ปริมาณของ คีย์เวิร์ด แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันต่างๆที่คุณจะใช้นะครับ ก็จะใช้ได้มากขึ้นจำนวนเยอะขึ้นนะฮะ ตามเลเวลของบัญชีที่คุณสมัครใช้บริการ ส่วนวิธีใช้งานนะครับก็จะคล้ายๆกับโปรแกรม ahrefs dot com นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณใช้ Uber Suggest เป็นนะครับ คุณก็จะใช้ ahrefs dot com เป็นเช่นกัน และในขณะเดียวกันถ้าคุณใช้ Ahrefs เป็นนะครับ ก็คุณจะยิ่งใช้ Uber Suggest ได้สบายๆเลยนะครับ ก็หลักการนะครับคล้ายๆกันเอาเว็บไซต์ของคุณหรือว่าเว็บไซต์เป้าหมายที่จะวิเคราะห์นะครับ มาแปะที่นี่ เลือกประเทศแล้วก็เลือก Search มันก็จะขึ้นเป็นการรายงานวิเคราะห์ขึ้นมาให้ดูนะครับ แต่ก็อันนี้ผมรู้สึกว่าตัวเลขของ Organic Monthly Traffic นั้นค่อนข้างค่อนข้างเพี้ยนเยอะนะ ผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ไม่น่าใช่นะสำหรับ Marketing Oops อันนี้ไม่น่าไม่น่าจะตรง แต่ว่าไม่ไม่ทราบเหตุผลจริงๆนะครับ อันนี้ แล้วก็แต่ว่าโดยทั่วไปนะในภาพรวมเนี่ยคือมันจะให้ประโยชน์ของมันก็คือว่ามันจะทำการ suggest ก็คือตามชื่อเลยนะฮะ suggest หรือว่าแนะนำว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ใน Traffic Analyzer นะครับ Overview Overview ก็มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็น Top Page นะครับ Top Top S E O Page ก็คือ เพจที่มีคนเข้าไป landing อ่านมากที่สุดในเว็บไซต์ที่คุณนำมาวิเคราะห์นะครับ ในกรณีนี้ก็คือ Marketing Oops เนี่ยก็มี Top Page เป็นอะไรบ้าง มันก็จะ suggest ให้ดู ถ้าจะดูเพิ่มก็คือต้อง sign in with Google นะครับ ซึ่งในช่วงแรกก็ยังฟรีอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็จะบอกว่าหมดโควต้าแล้วให้จ่ายตังค์ ก็พอเลื่อนมาด้านล่างอีกก็จะเป็น S E O Keyword นะครับ ก็จะเป็น Keyword ที่เป็นตัวท็อปเลยของเว็บไซต์ที่นำมาวิเคราะห์ครับ ก็จะมีขายดีพันทิป โฆษณา Kerry Netflix อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ Overview นะครับ ดูภาพรวมของเว็บไซต์ที่นำมาวิเคราะห์ ในกรณีก็คือจะเป็น Marketing Oops เป็นตัวอย่างนะครับ Top Page ก็ตามชื่อเลยครับ ก็เป็นการดูหน้าหน้าที่คนเนี่ยเข้าไป landing มากที่สุดในเว็บไซต์ที่นำมาวิเคราะห์นะครับผม แล้วก็ Keyword Keyword ก็จะเป็นการวิเคราะห์ Keyword ที่คนเนี่ยหาแล้วก็เข้ามาในเว็บไซต์นี้เยอะที่สุดนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ LINE ที วี กระปุกเคอรี่ขายดี โฆษณาจอยลดา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันจะบอกว่า โอเค LINE ที วี เนี่ยมี Search Volume เท่าไหร่นะครับ แล้วจากบรรดา Search Volume ทั้งหมดที่คนหาเนี่ย เว็บไซต์นี้ได้ส่วนแบ่งหรือได้ Sharing มาเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นการรายงานให้เห็น จากนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของ Overview นะครับ ใน Overview นะครับ คุณก็สามารถที่จะวิเคราะห์ทั้งตัวของ Keyword และ Domain ก็ได้นะครับ ก็ Keyword หรือ Domain ก็เอามาใส่ในนี้ แต่ว่าข้อจำกัดนะครับของอันนี้ที่แตกต่างจาก Ahrefs ก็คือใน Ahrefs เนี่ยคุณสามารถวิเคราะห์ได้ทั้ง Domain และ Prefix ของ Domain นั้นนะครับ Domain ก็คือตัว Domain หลัก ส่วน Prefix เนี่ยคือหน้าเว็บเพจย่อยๆ ภายในโดเมนหลักนั้น อันนี้ Ahrefs สามารถวิเคราะห์แยกย่อยได้ขนาดนี้เลย แต่ว่า Uber Suggest นั้นยังทำไม่ได้นะครับ โอเค และเมื่อผมลองพิมพ์คำว่า LINE ที วี ลงไปนะครับผมใน Uber Suggest นะครับ เมนู Uber Suggest Overview นะ มันจะขึ้นมาแล้วฮะวิเคราะห์ให้ว่า โอเคคำว่า LINE ที วี นะครับ มี Search Volume เดือนละ สองจุดสอง ล้านครั้งนะครับ SEO Difficulty สี่สิบแปด ก็เกือบๆจะยากแล้วแหละนะ คือกลางๆและกลางค่อยไปทางยากนะครับ แล้วก็มันจะมี cost per click นะครับ page page difficulty easy cost per click อันนี้มันจะบอกว่ามีคนจ่ายเงินนะฮะ มีคนจ่ายเงินให้กับคีย์เวิร์ดนี้เท่าไหร่ คือข้อดีของข้อมูลนี้ก็คือว่ามันจะทำให้คุณรู้ว่าคีย์เวิร์ดคำนี้มันมีคนที่เขาเขาลงทุนกับมันด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นข้อดีของ Uber Suggest ที่ใน Ahrefs เนี่ยบางทีก็มีมีบ้างไม่มีบ้างนะครับ บางคีย์เวิร์ดเนี่ยมันก็จะมีแบบ suggest เรื่องของ cost per click มาให้ บางอันก็ไม่มีนะครับ แต่ว่า Uber Suggest เนี่ยจะมีตัวของ cost per click มาให้ดูเกือบทุกครั้ง คุณก็จะรู้แล้วว่า โอเคคีย์เวิร์ดนี้นะครับ มีคนเนี่ยเขาลงทุนกับมันด้วย มีคนจ่ายเงินซื้อโฆษณาให้คีย์เวิร์ดนี้ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจอันหนึ่ง แล้วก็ลงมาก็จะเป็นพวกคีย์เวิร์ดไอเดียนะครับ LINE ที วี LINE ที วี สด LINE ที วี ด้ายแดง LINE ที วี โคนัน ก็จะเป็นคีย์เวิร์ดไอเดียว่าแบบโอเค พวกนี้เนี่ยมี volume เท่าไหร่นะครับ มี cost per click เท่าไหร่นะฮะ คือก็คือคนเนี่ยจ่ายเงินให้คีย์เวิร์ดเหล่านี้เท่าไหร่กันบ้าง โอเคครับ ตอนนี้ผมหมดโควต้ากับ Uber Suggest เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มันจะบอกให้ผมเนี่ยต้อง sign in with Google นะครับ ซึ่งพอผม sign in เข้าไปเนี่ย มันก็จะบอกว่าโควต้าเต็มให้จ่ายตังค์นะครับ ฉะนั้นก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็อธิบายของ Uber Suggest เกือบจะจบแล้วล่ะนะครับ คือจริงๆนะฮะ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ มันคล้ายกับ Ahrefs มากๆ ถ้าเกิดคุณใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นนะครับ คุณก็ใช้ทั้งสองอย่างเป็นนั่นเอง แต่ว่าสิ่งที่ Ahrefs นั้นมีมากกว่า ก็อย่างที่บอกไปครับ คือว่ามันจะสามารถจะวิเคราะห์นะครับตัวของเว็บเพจย่อยๆ ของโดเมนนั้นได้ในขณะที่ Uber Suggest ยังทำไม่ได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับตัวของ Ahrefs เนี่ยมันจะมีการให้คำแนะนำนะครับ แนะนำคอนเทนต์นะแนะนำบทความต่างๆ ที่มันทำอันดับดีๆบน Google แล้วคุณสามารถจะเรียงลำดับได้จากความนิยมนะฮะแล้วก็มีในส่วนของ Content Explorer Content Explorer ก็คือการที่ไปค้นหาว่าในช่วงเวลาใดๆหนึ่งๆนะฮะมีบทความแบบไหนบ้างที่ฮิตติดกระแสเป็นที่นิยมอยู่ในโลกออนไลน์ในช่วงเวลานั้นๆนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นฟังก์ชันพิเศษที่ใน Uber Suggest แล้วก็ในอีกหลาย ๆ โปรแกรมวิเคราะห์คีย์เวิร์ดอาจจะไม่มี และนี่คือเหตุผลที่ผมเลือกใช้โปรแกรม Ahrefs นะครับ ซึ่งโอเคราคามันอาจจะไม่ได้ถูกมากนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แพงที่สุด ราคาถือว่ากลางๆครับในกลุ่มของโปรแกรมวิเคราะห์คีย์เวิร์ด แต่ว่าสิ่งที่มันทำให้ได้นั้นก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อและมีประโยชน์มากๆครับ และตอนนี้นะครับเราก็จะมาถึงโปรแกรมที่เป็นพระเอกของเราแล้วนะครับ ก็คือ ahrefs dot com นะครับผม ซึ่งเมื่อคุณมาที่เว็บไซต์ของเขานะครับ เขาจะมีให้คุณเนี่ยทดลองใช้นะครับ เจ็ด วันนะฮะก็คือ start a seven day trial for seven dollar ก็ตกวันละหนึ่งดอลลาร์นะครับผม สามสิบ บาทนะฮะให้ใช้ เจ็ด วันนะเป็นการทดลองใช้ว่าชอบไม่ชอบ ซึ่งตอนนี้ผมทดลองใช้เนี่ยก็ติดใจทันทีนะครับ ทีนี้ไปดูราคานะครับ ราคาเขาเท่าไหร่นะครับผมในการที่จะสมัครใช้แบบพรีเมียมนะครับ ก็มีทั้งจ่ายเดือนต่อเดือนแล้วก็จ่าย annual ไปเลยนะ คือจ่ายล่วงหน้าแบบก้อนเดียว จะได้ส่วนลด สอง เดือนเลยนะครับ ก็จะมีราคาเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า เหรียญต่อเดือนสำหรับ Lite นะครับ Lite ก็คือจะมี หนึ่ง user ก็มันจะมีรายละเอียดบอกนะครับ ว่าคุณใช้อะไรได้เท่าไหร่บ้างนะครับ ถ้าเป็นตัวที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะมีโควต้าในการใช้งานยกตัวอย่างเช่นนะครับ Package Lite นะครับ คุณจะสามารถวิเคราะห์โดเมนได้จำนวน ยี่สิบห้า โดเมน แล้วก็วิเคราะห์คีย์เวิร์ดนะครับ คีย์เวิร์ดเนี่ยวิเคราะห์ได้ คีย์เวิร์ดคุณจะสามารถวิเคราะห์ได้ ยี่สิบห้า คีย์นะครับ ยี่สิบห้า คีย์ กล่าวคือถ้าเกิดว่าคุณเอาคีย์เวิร์ดมา ยี่สิบห้า คำเนี่ย แล้วเข้าไปค้นหาเนี่ย ก็คือก็จะเต็ม max ในสำหรับวันนั้นนะครับผม ได้ ยี่สิบห้า คำ แล้วก็ต้องรออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึงจะเริ่มต้นใช้ใหม่ได้ Content Explorer ก็ ห้าสิบ ครั้งนะครับ ตรงนี้ ส่วนการแสดงผลของคีย์เวิร์ดนะครับ ก็จะเป็นการแสดง top ยี่สิบ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ top ยี่สิบ แต่ถ้าหากว่าเป็นแพ็กเกจระดับที่สูงขึ้นมาอีกก็คือ Standard คุณก็จะวิเคราะห์ได้มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัวของ Site Explorer เนี่ยก็จะได้ หนึ่งร้อย โดเมนต่อวันเลยนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะ ดูคีย์เวิร์ดเนี่ย หนึ่งร้อย คีย์เวิร์ดต่อวัน แล้วก็ดู Content Explorer เนี่ย หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ หนึ่งร้อย report ต่อวันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าอันไหนมันเพียงพอ ถ้าหากว่าคุณเป็นเจ้าของเว็บไซต์นะครับ คุณเป็นเจ้าของเว็บไซต์เองเลยนะครับ แพ็กเกจ Lite ถือว่าเพียงพอนะครับในการใช้งาน ส่วนพวกแพ็กเกจ The Standard Advanced อะไรพวกนี้นะครับ มันจะเหมาะกับคนที่รับจ้างนะครับ คนที่รับจ้างทำ SEO Agency ที่รับวิเคราะห์เว็บไซต์วิเคราะห์คีย์เวิร์ดเนี่ย อันนี้จะเหมาะกับแพ็กเกจสูงๆ เพราะว่าเขาต้องใช้งานเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของเว็บไซต์ของคุณเองนะครับ คุณทำเว็บไซต์ e-commerce ขายของออนไลน์ ปริมาณในการใช้งานของคุณไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ Lite เพียงพอนะครับ เมื่อคุณสมัครใช้งานแล้วนะครับ ต่อไปนี้เราก็จะไป sign in เพื่อเริ่มเรียนรู้วิธีใช้งานแบบเจาะลึกกันเลยนะครับ เมื่อคุณ sign in เข้ามานะครับ คุณก็จะมาปรากฏตัวอยู่ที่หน้าแดชบอร์ดนะครับผม อันนี้จะเป็นหน้าหลักที่จะเข้ามา landing หลังจาก sign in หรือว่า log in นั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ที่คุณสามารถใส่โปรเจกต์ได้นะครับ โปรเจกต์ตรงนี้เนี่ยก็สำหรับ Package Lite จะได้ ห้า โปรเจกต์ แล้วก็จะเป็นโปรเจกต์ของคุณเองก็ได้นะครับ เว็บไซต์ของคุณหรือว่าเว็บไซต์คู่แข่งก็ได้ เอาไว้ใช้ในการมอนิเตอร์ ก็อย่างที่เห็นครับว่าของผมเนี่ยมีการเปลี่ยนโดเมนนะครับ ก็เหมือนกับเริ่มต้นใหม่เลย จากเมื่อก่อนนี้มี backlink เป็นพันเลยนะครับ ก็มาเริ่มเก็บกันใหม่ฮะ แล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไป ก็ไม่เป็นไรครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวผ่านไปอีกสัก หก เดือน หนึ่ง ปีเนี่ยก็จะเริ่มกลับเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยในเมนูที่เราใช้บ่อยนะครับ ในตอนนี้ผมจะอธิบายเฉพาะเมนูที่ใช้บ่อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะค่อยๆไปอธิบายทีละเมนูในบทถัดๆไปนะครับ ก็เมนูที่ใช้บ่อยจะมี สาม อันนะครับ Site Explorer Keyword Explorer แล้วก็ Content Explorer นะครับ ส่วน Setting จะอยู่ตรงนี้นะครับ Setting อันนี้จะเป็นการจัดการกับ Account ของคุณ อย่างเช่น ตัวของ Billing Information แล้วก็การเปลี่ยนวิธีชำระเงินไปเป็นบัตรเครดิตอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะอยู่ในนี้ ส่วนการใช้งานหลักๆเนี่ยก็จะมี สาม อัน Site Explorer อันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์เว็บไซต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของคุณเอง หรือว่าเว็บไซต์คู่แข่งนะครับ คุณจะสามารถที่จะดูได้เลยว่ามี traffic ที่เป็น Organic Traffic เท่าไหร่นะครับผม มี Organic Keyword เท่าไหร่ Backlink จากอะไร แล้วก็ Top Page หรือว่าหน้าที่คนเนี่ย landing เยอะที่สุดนะครับ มีหน้าไหนบ้างนะครับ มันบอกละเอียดแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นสิ่งที่พิเศษกว่าเครื่องมือบางตัวนะครับ ก็คือว่ามันสามารถวิเคราะห์ทั้งตัวโดเมนหลัก และก็ตัวของ prefix นะครับ prefix ก็คือหน้าเว็บเพจ ย่อยๆ ในโดเมนหลักอีกทีหนึ่งนะครับผมว่า performance เป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้มันสามารถวิเคราะห์ได้นะครับ อันนี้ prefix แต่คุณไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเลือกนะครับ คือแค่ copy ตัวของเว็บเพจมาแปะไว้เนี่ย เดี๋ยวมันจะเลือกให้อัตโนมัติเลย ส่วนอันต่อมาก็คือ Keyword Explorer นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์คีย์เวิร์ดว่าคีย์เวิร์ดคำนี้มีคนค้นหาเดือนละกี่ครั้ง มีความยากในการทำอันดับเท่าไหร่ และมันยังบอกด้วยว่าคีย์เวิร์ดนี้ถูกนำไปใช้ทำบทความอะไรบ้าง โดยมันจะขึ้น list ให้เลยว่าบทความที่ติดอันดับ traffic สูงที่สุดจากคีย์เวิร์ดนี้คืออะไร มันดีมากๆเลยนะครับผม ก็คีย์เวิร์ดเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ทั้งจาก Google Yahoo Amazon Bing นะครับ Yandex แล้วก็อื่นๆอีกนะครับ ซึ่งเราก็จะเริ่มไม่รู้จักแล้วนะครับผม ฉะนั้นหลักๆเนี่ยเราจะใช้ตัวของ Google เป็นหลักนะครับ และอันนี้ครับเป็น Content Explorer ซึ่งในหลายๆ เครื่องมือยี่ห้ออื่นเนี่ยอาจจะไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ Content Explorer เนี่ยมันใช้ในการที่คุณสามารถเข้าไปสำรวจนะครับ เรียกว่าเหมือนกับเป็นอาณาจักรหรือว่าเป็นป่าดงดิบแห่งคอนเทนต์เลยก็ว่าได้นะครับ คุณสามารถจะเข้าไปสำรวจเลยว่าในช่วงเวลาหนึ่งๆนะครับ มีคอนเทนต์อะไรที่กำลังฮิตติดกระแส มี Search Traffic จำนวนมาก หรือว่ามี Facebook แชร์จำนวนมาก ในช่วงเวลานั้นๆนะครับ มันจะทำให้คุณเห็นภาพโลกออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นภาพโลกออนไลน์ทั้งอาณาจักรเป็นเครื่องมือที่สุดยอดมาก และ สาม อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไล่ดูวิธีการใช้งานอย่างละเอียดทีละตัวทีละสเต็ปในบทถัดๆไปครับ